สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับเออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพร้อมกับคลิป My First Impression ค่ะ เป็นจะพูดถึงลิปสติกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่จะบอกว่าเป็น My First Impression ซะทีเดียวก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าเขาออก ห้า เฉดสีใหม่ล่าสุดค่ะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็แซ่บโดนใจเองจริงๆนะคะ สิ่งที่เอพูดถึงนะคะนั่นก็คือตัวลิปสติกนะคะของ in two it นะคะ เป็นรุ่น Liquid Matte Lipstick นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ติดทนมากจริงๆนะคะ ห้า เฉดสีที่เอพูดถึงนะคะ เป็นเฉดสีที่ใหม่มากๆ เดี๋ยวเรามารู้จักกันดีกว่านะคะว่า ห้า เฉดสีนั้นนะคะ มีโทนสีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับ ห้า เฉดสีใหม่ที่จะพูดถึงนะคะ ก็จะมีสีเหล่านี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีทั้งความเป็นนูดนะคะ ออกแนวแบบว่า coral นะคะ รวมถึงเป็นโทนแบบว่าออกชมพูนะคะ สีแซ่บๆ แล้วก็นูดอมชมพูนะคะ มีด้วยกันแบบว่าหลากหลายมากขึ้นเลยทีเดียวนะสำหรับ ห้า เฉดสีเก่านะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าตัว in two it Liquid Matte Lipstick ตัวนี้นะคะ เป็นที่นิยมมากๆนะคะ เป็นลิปที่ขายดีมากโดยเฉพาะใน eveandboy นะคะ และที่สำคัญเนี่ยขาดตลาดเลยเพราะอะไรนะ ต้องขอบอกก่อนว่าลิปสติกของเขานะคะ มีความทนมากจริงๆ กันน้ำมากๆ ที่สำคัญนะคะ สีแน่นมากค่ะ เอนะคะ เป็นคนที่มีผิวค่อนข้างเข้มนะคะ ผิวสีออกน้ำผึ้งโทนแทนเนาะ ริมฝีปากเนี่ยเราก็ไม่มีความอมชมพูแม้แต่อย่างใดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้ลิปสติก matte แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดสีไม่แน่นพอนะคะ ทาเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่สามารถปิดรอยคล้ำที่ปากได้นะคะ แต่ตัว in two it ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาสามารถปิดรอยคล้ำที่ปากนะคะ ได้สนิทแน่นอน ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าสามารถเลียปากได้โดยที่ลิปสติกนะคะ ไม่ติดเลย และเอเป็นคนจัดฟันใช่ไหมคะ ตัวลิป matte ตัวนี้เนี่ยไม่เกาะเหล็กด้วยค่ะ อันนี้ love มากจริงๆนะ กัดปากใช้ฟันกัดหรือมือถูยังไงนะคะ ก็ไม่หลุด อันนี้คือรักจริงๆ อีกอย่างนึงนะคะ คนที่ใช้ลิปสติกเนื้อ matte นะคะมักจะเจอปัญหานี้เลยก็คือว่าความที่ด้วยความเป็นลิปสติกเนื้อ matte เนี่ย พอทาไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดมัน matte จริงๆเนี่ย มันก็จะแบบแห้งกรอบนะคะ ปากก็จะ crack ก็จะแบบมีความตกร่องนะคะ แต่ตัว in two it ตัวนี้นะคะ ไม่ตกร่องเลยค่ะ คุณสามารถเม้มปากได้หลายๆครั้งเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าเม้มเสร็จมันจะมีการแบบแตก แบบว่ารอยแตกเห็นชัดเจนหรือเปล่า ไม่เกิดปัญหานี้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่เชื่อนะคะ ก็ดูได้เลยนะคะ เอ test ซึ่งเพื่อนๆดูกัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ นั่นก็คือความพิเศษทั้งหมดนะคะของ IN2IT Liquid Matte Lipstick นะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเอนะคะสำหรับ ห้า เฉดสีใหม่นะคะ แต่ว่าจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูโดยการแค่ทาปาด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 ห้าสีจบมันก็คงไม่ใช่ เอ นะคะ เอ ก็ขอ create look นะคะ ด้วยการที่จะเลือกลุคนะคะ แต่ละลุคเนี่ยให้เข้ากับ ห้า เฉดสีนะคะ ลองดูแล้วกันนะคะว่าโทนสีไหนนะคะ ที่จะเหมาะกับเพื่อนๆ หรือโทนสีไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่ฉันต้องซื้อมาให้ได้นะคะ แนะนำว่ารีบไปซื้อกันเลยนะคะ แต่ขอบอกไว้ว่าเห็นอย่างนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ช่วงนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอีกต่างหากนะคะ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมาก คือซื้อ ห้า สีรวมกัน ต้องขอบอกว่ายังถูกกว่าลิปสติกเนื้อ matte ที่ เอ พรีมาจากอเมริกาอีกอะยู ดังนั้นเนี่ยควรซื้อนะคะ ดีขนาดนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้แล้วนะจ๊ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะที่ เคาน์เตอร์ IN2IT ทุกสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Boots Watsons นะคะ หรือแม้กระทั่งช็อปออนไลน์ของเขานะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท in2it cosmetic ดอท คอม นะคะ หรือใครนะคะสะดวกที่ eveandboy เขาก็มีขายนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปจับจองหาเป็นเจ้าของกันได้นะคะสำหรับตัว IN2IT Liquid Matte Lipstick ตัวนี้ อย่าหาว่าไม่เตือนกันนะคะ ไม่งั้นขาดตลาดไม่รู้ด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม My First Impression ของเอนะคะ ไว้ครั้งหน้าเนี่ยมีอะไรที่จะมาเป็น My First Impression อีกนั้น จะมา create look อะไรที่สนุกสนุกสำหรับไอเทมนั้นหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันละกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย